สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนเธอคือฝันหวานละมุน EP ที่ 13-14 หลังจากนางเอกเอ็นติดแม่ก็แนะนำให้ไปเรียนต่อการเงินที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง จากนั้นนางเอกก็ได้รู้ว่าลู่เหยาจะไปเรียนที่เมืองนอก นางเอกก็รู้สึกอิจฉา แต่ว่าแม่เลือกคณะแทนฉันเรียบร้อยแล้ว เขาให้เธอคิดดีๆว่าอยากทำอะไร คณะกับมหาลัยแม่เลือกแต่ชีวิตของเธอน่ะแม่ใช้แทนไม่ได้นะ นางเอกก็เลยเลือกมหาวิทยาลัยผู้เฉิงไม่ใช่ปักกิ่ง นั่นทำเอาแม่หัวร้อนมากๆ จะให้ไปเรียนที่ต่างประเทศ แต่นางเอกก็ไม่ยอมและจะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง จากนั้นนางเอกก็มาเรียนที่มหาวิทยาลัยผู้เฉิง ในระหว่างที่รถติดไฟแดงนั้นนางเอกก็เห็นคนที่หน้าตาคล้ายกับพระเอกปั่นจักรยานผ่านมา ก่อนที่จะเห็นข้อความจากพระเอกบอกกับคนในกลุ่มว่าเขากำลังจะถึงมหาวิทยาลัย พอพระเอกมาถึงอี้หยางก็โทรมาแซวว่าน่าจะเจอกับนางเอกที่นี่นะ ว่าแต่ทำไมนายไม่ตกใจเลยสักนิดล่ะ ดูท่าคงจะรู้อยู่แล้วสินะว่าเขาจะกลับมาน่ะ จากนั้นพระเอกก็รายงานตัวและถามหาคณะการเงิน ส่วนนางเอกก็ถามหาพระเอกที่คณะฟิสิกส์แต่รุ่นพี่บอกว่าเขาไปที่หอพักแล้ว นางเอกเลยเดินสวนทางกับพระเอกที่ไปหอพักแต่กลับไม่เจอเขาจนกระทั่งฝนตกลงมา แต่ในระหว่างที่หลบฝนอยู่นั้น รุ่นพี่ก็บอกกับพระเอกว่ามีสาวสวยมาถามหานายน่ะ ตอนนี้น่าจะไปหานายที่หอพักแล้ว เมื่อพระเอกรู้แบบนั้นก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นนางเอกแน่ จึงรีบวิ่งหน้าตั้งไปหาเธอ ในระหว่างนั้นนางเอกก็ทำกระเป๋าหลุดมือจนตัวเปียกปอนท่ามกลางสายฝน จนพระเอกนั้นเข้ามาช่วย นางเอกดีใจมากที่ได้เจอกับเขาอีกครั้ง แล้วพระเอกก็มาส่งนางเอกที่หน้าหอ ในระหว่างที่ขึ้นลิฟต์นางเอกก็ถามเรื่องสอบเอ็นและบอกว่าได้คะแนน 721 คะแนน พระเอกกล่าวชมว่าเธอสอบได้คะแนนดีจริงๆ ว่าแต่ทำไมถึงมาอยู่ผู้เฉิง นางเอกบอกว่าก็เราสัญญากันไว้ว่าจะมามหาวิทยาลัยผู้เฉิงด้วยกันนี่ พระเอกถามว่าถ้าฉันไม่ทำตามสัญญาล่ะ นางเอกคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันรู้ว่ายังไงนายก็ต้องมาแน่ๆ พระเอกถามว่าเธอมีอะไรจะพูดกับฉันไหม นางเอกเลยให้ถั่วลิสงแล้วนัดเขากินหม้อไฟ แต่พระเอกก็ไม่ยอมฟัง แล้วนางเอกก็ได้เจอกับกู้เซียอีกครั้ง กู้เซียบอกว่าเธอเรียนกฎหมาย แล้วถามว่าเธอยังใช้ WeChat อันเดิมอยู่ไหม ฉันจะได้ลากเข้ากลุ่ม เพื่อที่จะได้บอกกฎระเบียบของหอพัก นางเอกถามว่าที่ผ่านมาทุกคนเป็นยังไงบ้าง กู้เซียก็เลยบ่นว่าทำไมไม่ถามเอาเองล่ะ ไม่มีใครลบเธอออกจากกลุ่มนั้นเลยนะ พวกเราน่ะไม่เป็นไรหรอก แต่เซินเจวียนน่ะเธอก็ไม่สน นี่เขาสอบติดม.ผู้เฉิงเหมือนกันดูซิว่าต่อไปเธอจะมองหน้าเขายังไง แต่ระหว่างที่พระเอกร่วมฟังอาจารย์ที่ปรึกษาต้อนรับนักศึกษาใหม่ เพื่อนใหม่ก็ทักทายว่าได้ยินว่านายสอบเอนทานได้ 723 คะแนน เข้าม.ชิงหวาหรือม.ปักกิ่งก็ไม่มีปัญหา ว่าแต่ทำไมถึงมาเรียนมหาวิทยาลัยผู้เฉิงล่ะ พระเอกกลับไม่ยอมตอบและตั้งใจฟังบรรยาย พอนางเอกกลับมาถึงห้องก็ได้เจอกับเพื่อนใหม่ชื่อเห็ดจิ๋วอยู่ที่สาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ นางเอกถือหมีของพระเอกเอาไว้ตลอดเวลาจนกู้เซียแซว จากนั้นเห็ดจิ๋วก็ขอร้องให้ช่วยโหวตพระเอกให้เป็นหนุ่มหล่อให้หน่อย ฉันได้ยินมาว่าเขามีแฟนเก่าเป็นเด็กหัวกะทิม.5 เทอม 2 เธอก็ย้ายโรงเรียน ในตอนนั้นเขาเสียใจมากก็เลยมุ่งมั่นกับการเรียน ที่จริงคะแนนของเขาสามารถเข้าม.ชิงว่าหรือว่าม.ปักกิ่งได้ส สบายๆเลยนะแต่เขายังโกรธแฟนเก่าอยู่คงไม่อยากเจออีกฝ่ายก็เลยมาที่มอผู้เฉิงของเราแต่กู้เซียแซวนางเอกคุณแฟนเก่าคืนนี้เจอแฟนเก่าหรือยังเขายังโกรธเธออยู่ไหมเห็ดจิ๋วตกใจมากที่แฟนคนนั้นที่พูดถึงก็คือนางเอกแต่นางเอกรีบแย้งว่าแค่เพื่อนโต๊ะข้างๆไม่ได้มีอะไรอย่างที่พวกเธอคิดสักหน่อยวันต่อมาซ่งหนานก็มารอหรูอี้แล้วพาเธอไปที่ร้านหม้อไฟด้วยกันนางเอกดีใจที่ได้เจอกับหรูอี้อีกครั้งพอรู้ว่าซ่งหนานไปรับนางเอกก็แอบยิ้มก่อนที่จะชะเง้อคอมองหาพระเอกซ่งหนานก็เลยบอกว่าวันนี้ติดธุระมาไม่ได้ส่วนอี้หยางนางเอกรู้ว่าลูกพี่เขาไม่มาจึงไม่มาแล้วซ่งหนานก็เล่าว่าฉันเรียนเกษตรอยู่ที่มหาลัยข้างๆเธอรู้ไหมว่าอี้หยางสอบติดที่ไหนคณะสื่อดิจิทัลใหม่มหาวิทยาลัยศิลปะผู้เฉิงส่วนหรูอี้ก็เรียนคณิตฉันคิดว่าบัญชีหางานง่ายและมั่นคงพอกินเสร็จแล้วซ่งหนานก็แนะนำนางเอกว่าภูเขาไม่มาหาเธอเธอก็ออกไปหาภูเขาสินางเอกก็เลยกล่าวขอบคุณแล้วเห็ดจิ๋วก็ให้ตั๋วไปดูหนังฟรีกูเสียยุให้นางเอกไปดูกับพระเอกนางเอกก็เลยชวนเขาเขาก็ตกลงแต่ในระหว่างที่ดูหนังนั้นนางเอกก็พยายามจะชวนพระเอกคุยแต่ทว่าหนังนั้นกลับไม่เป็นใจเช้าวันต่อมานางเอกก็แวะซื้อชานมไปให้พระเอกจนได้เจอกับเพื่อนเพื่อนพระเอกเขาก็เดินมาแอลบอกว่าสั่งหวาน50ดีกว่าในตัวชานั้นมีน้ำตาลอยู่แล้วนางเอกปฏิเสธฉันซื้อให้แฟนเขาเป็นคนหวานฉันจะสั่งหวานปกติจากนั้นนางเอกก็เอาชานมมาให้พระเอกและจะคุยเรื่องสำคัญแต่ว่าเพื่อนพระเอกนั้นกลับเข้ามาขัดจังหวะคนเราเนี่ยดูภายนอกไม่ได้จริงๆบางคนคิ้วหนาตาโตแต่ที่จริงแล้วเป็นคนหวานๆนางเอกถึงกับอึ้งก่อนจะบอกพระเอกว่าเมื่อฉันเจอเขาที่ร้านชานมมีเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยก็เลยเอานายมาเป็นไม้กันหมาแล้วจะรีบชิ่งพระเอกถามว่ามาพูดกับฉันแค่นี้น่ะเหรอนางเอกก็เลยยอมบอกว่าตัวเองผิดสมควรแล้วล่ะที่นายจะโกรธฉันแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังชดเชยความผิดของฉันอยู่นายดื่มชานมนั้นแล้วช่วยมีความสุขหน่อยได้ไหมพระเอกก็ยังไม่ยอมใจอ่อนง้อคนน่ะมันไม่ได้ทำกันแบบนี้หรอกนะฉันไปเรียนก่อนจากนั้นนางเอกก็ได้เจอกับเพื่อนใหม่หลี่เว่นเว่นที่นานๆจะกลับมาทีอยู่ที่คณะสื่อสารมวลชนเธอจึงชวนไปเลี้ยงคาราโอเกะพอสาวๆเริ่มเมาจนได้ที่แล้วนางเอกก็วิดีโอคอลไปหาพระเอกแล้วบ่นว่าทำไมนายไม่สนใจฉันฉันทำตั้งขนาดนี้แล้วกูเสียก็ร่วมด่าว่าใช่นายจะขี้เก๊กไปถึงไหนกันพระเอกถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนฉันจะไปหานางเอกบอกว่าท้าต่อยยังดีกว่าไปที่ร้านเครื่องเงินจากนั้นพระเอกก็รีบไปหานางเอกทันทีพอเห็นว่านางเอกเมาอยู่บนที่สูงพระเอกก็อุ้มเธอลงมาแล้วบ่นว่าคออ่อนและยังจะดื่มอีกนางเอกดันเขาติดกำแพงแล้วบอกว่านายช่วยหายโกรธฉันสักทีได้ไหมพระเอกบอกว่าฉันไม่ได้โกรธนางเอกเซจนเกือบจะล้มไปพระเอกต้องพามานั่งนางเอกก็เลยระบายว่าที่จริงแล้วตอนนั้นฉันไม่ได้อยากไปโดยที่ไม่ลานายหรอกนะฉันรอนายที่หน้าประตูแต่ก็ไม่เจอนายแล้วแม่ก็มารับฉันแถมยังยึดโทรศัพท์ของฉันไปอีกฉันยืมโทรศัพท์ป้อมยามโทรหานายแต่นายก็ไม่รับฉันนึกว่านายไม่อยากสนใจฉันอีกแล้วพระเอกบอกว่าตอนนั้นฉันโทรกลับไปแต่คนที่นั่นบอกว่าฉันโทรผิดขอโทษนะเธอบอกไม่ต้องขอโทษหรอกคนที่ควรขอโทษน่ะมันควรที่จะเป็นฉันมากกว่าคนที่ไปไม่ลาก็คือฉันที่จริงฉันอยากรู้ว่า1 ปีที่ผ่านมานายไปเจอกับอะไรมาบ้างพวกเราสัญญาว่าจะเข้ามอผู้เฉิงด้วยกัน ดังนั้นฉันจึงมาหานายที่นี่แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ง้อนายไม่สำเร็จสักทีที่ร้านก็ไม่มีใครอยู่กุญแจก็ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วด้วยฉันคิดว่าเราย้อนกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วพระเอกกำลังจะพูดแต่นางเอกก็พูดไม่จบว่านายรู้ไหมว่าตลอดเวลาที่เราแยกจากกันฉันคิดถึงนายมากแค่ไหนก่อนที่จะซบไปที่ไหล่ของเขาพระเอกก็โอบกอดนางเอกเอาไว้ในเช้าวันต่อมาเห็ดจิ๋วก็ทักนางเอกว่าเมื่อวานนี้เธอกับเซินเจวียนเป็นยังไงบ้างเธอจำไม่ได้หรอเมื่อวานนี้เซินเจวียนมาส่งเธอนะเธอน่ะเมามากจนวิดีโอคอลไปหาเขากู้เซียยังช่วยเธอพูดเลยสุดท้ายเธอสองคนไปไหนกันมานางเอกถามว่าตอนเขามาส่งสีหน้าเป็นยังไงบ้างแต่เธอกลับมองไม่ชัดแล้วพี่ก็ส่งข้อความมาหาพี่ทักว่าเธอส่งข้อความว่าติดมอผู้เฉิงแล้วเงียบไปเลยทำไมถึงไม่กลับมาบอกกันสักคำนางเอกกลัวว่าเขาจะยุ่งก่อนที่จะเห็นพระเอกก็เลยรีบหลบเข้าหอพระเอกโทรหานางเอกก็หลบหน้าแต่ว่าสุดท้ายก็หนีไม่พ้นเขาเอายาแก้แห้งมาให้นางเอกถามว่าเมื่อคืนนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดไปใช่ไหมเขาบอกว่าเธอลงไม้ลงมือกับฉันนางเอกรีบแย้งว่าฉันไม่ได้ทำพระเอกก็เลยรู้ว่าเธอจำได้ก่อนที่จะแซวว่าคราวหน้าน่ะหลบให้ดีๆล่ะจากนั้นนางเอกก็ไปกินข้าวกับเพื่อนๆร้านที่อี้หยางแนะนำเห็ดจิ๋วสงสัยไม่เคยเห็นเธอพูดถึงเขาเลยปกติเธอพูดถึงแต่เซินเจี้ยนเขาหล่อมากผู้หญิงน่ะต่อคิวจีบเขายาวไปยันหน้าประตูแล้วถ้าวันไหนเขามีแฟนขึ้นมาอย่ามาเสียใจที่หลังนะแล้วเธอคิดว่าคนในอุดมคติของเซินเจี้ยนเป็นคนยังไงถ้ามีแฟนแล้วก็คงจะโพสต์เรื่องแฟนแน่ๆนางเอกรีบแย้งว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกกู้เสียก็เลยแย่ว่าถ้าเขามีแฟนเธอจะดีใจไหมนางเอกรีบบอกดีใจสิฉันจะจุดประทัดสัก500ดอกฉลองให้เลยพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งแล้วคืนนั้นนางเอกก็ส่งข้อความถามพระเอกว่านายมีคนในอุดมคติหรือเปล่าพระเอกสงสัยถามซ่งหนานว่าถ้ามีคนบอกว่าไม่ชอบนายแต่เมื่อกี้กลับถามว่ามีคนในอุดมคติยังไงมันหมายความว่ายังไงซ่งหนานบอกว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ส่งมาแบบนั้นหรอกคนคนนั้นต้องมีศักดิ์ศรีค้ำคอทำเป็นปากแข็งไปอย่างนั้นแหละในเช้าวันต่อมานางเอกก็กินข้าวไม่ยั้งเพื่อดับอารมณ์ก่อนที่จะขอตัวไปซื้อโยเกิร์ตแต่ดันเจอกับคนที่หน้าตาคล้ายกับพระเอกพระเอกเห็นเข้าก็มาทักว่าฉันเห็นเธอจ้องผู้ชายคนนั้นอยู่ตั้งนานคนในอุดมคติของเธอเหรอนางเอกรีบแย้งว่าไม่ใช่พอได้เห็นหน้าเขาพระเอกก็แซวนึกว่าเห็นคนหล่อและอิ่มทิพย์ซะอีกก่อนที่จะเลี้ยงข้าวปั้นนางเอกนางเอกถามว่าฉันส่งข้อความไปนายได้รับหรือเปล่าเข้าใจไหมว่าหมายความว่ายังไงแต่พระเอกทำเป็นไม่เข้าใจนางเอกก็อยากถามต่อแล้วเพื่อนๆก็มาตามก่อนที่จะเห็นทั้งสองคนอยู่ด้วยกันแล้วก็แซวว่านี่ฉันคงมาผิดเวลาแล้วจากนั้นสาวๆก็พูดคุยกันว่าวันพรุ่งนี้กรรมการนักเรียนจะจัดการแข่งขันบาสเกตบอลของนักศึกษาใหม่คณะการเงินเจอคณะฟิสิกส์เธออยากให้ใครชนะล่ะนางเอกบอกว่ามันก็ต้องคณะฉันอยู่แล้วเห็ดจิ๋วเลยบอกว่าเห็นเซินเจวียนทำสร้อยข้อมือตกก็เลยมโนว่าต้องเอามาให้นางเอกแน่ๆพอถึงวันแข่งขันนางเอกก็ไปเชียร์พระเอกพระเอกนั้นเดินมาถอดเสื้อให้นางเอกถือแล้วถามว่าเธอว่าฉันมาลงแข่งทำไม นางเอกสงสัยว่าทำไมหรอ เขาบอกว่าเพราะว่าฉันอยากรู้ว่าเธอจะเชียร์ใคร พอการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น พอเห็นนางเอกปรบมือให้ทีมการเงินพระเอกก็หงุดหงิด ชูดเข้าแป้นทันที นางเอกเผลอดีใจ พระเอกก็ดีใจที่นางเอกเชียร์เขา พอเห็นสาวๆพากันกรี๊ดพระเอก พวกเพื่อนๆก็ต้องตามมาช่วยนางเอก แล้วยื่นน้ำให้เธอให้เอาไปให้เขา แต่ดันถูกรุ่นพี่จู ดาวของคณะฟิสิกส์ปาดหน้าไป นางเอกเห็นพระเอกยิ้มรับน้ำจากเธอก็หัวเสียเอามากๆ แต่พระเอกนั้นกลับแอบดีใจ พอสาวๆมาขอวีแชทเขาก็ไม่ให้ บอกว่าแฟนผมห้าม ก่อนที่จะส่งข้อความไปชวนนางเอกกินข้าว แต่นางเอกก็งอนหนักมาก บอกว่าตอนนี้นายมีแฟนเชียร์นายเต็มสนามไปกินกับพวกเขาเถอะ กู้เซียก็เลยแซวว่านี่เธอหึงหรอ ไหนบอกว่าไม่ชอบเขาไง ใครบอกนะว่าถ้าเซินเจวียนมีแฟนขึ้นมาจะจุดพลุฉลอง นางเอกก็เลยยอมรับว่าใช่ฉันหึงเห็ดจิ๋วบอกว่าจากประสบการณ์ที่ฉันอ่านนิยายรักมาเป็นร้อยเรื่องนะ ฉันขอบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของเธอกับเซินเจวียนน่ะ คนอื่นน่ะไม่มีใครสู้ได้หรอก แต่ว่าถ้าเธอยังไม่ยอมแสดงท่าทีอยู่แบบนี้ มันก็ไม่แน่นะ ในวันต่อมาพวกนางเอกก็เห็นพระเอกใส่สร้อยให้กับรุ่นพี่ เห็ดจิ๋วรีบพูด ฉันนึกว่าเขาเอามาให้เธอนะน่ะ นางเอกได้เห็นเต็มตาว่าเขาสวมสร้อยให้กับผู้หญิงคนอื่น ก็เลยรีบหนีกลับหอ เห็ดจิ๋วบอกว่าเซินเจวียนคงไม่ได้ถูกดาวคณะแย่งไปหรอกนะ จากนั้นกู้เซียก็โทรมาโวยวายพระเอกที่ไปสนิทกับรุ่นพี่ นี่พวกนายเป็นอะไรกัน พระเอกเลยรีบโทรไปหานางเอก แต่นางเอกก็ไม่รับ เขาเลยส่งข้อความไปบอกว่าอยากคุยด้วย ฉันจะรอเธออยู่ที่หน้าหอนะ นางเอกเดินลงมาอย่างมึนแล้วก็ตึง พระเอกถามว่านี่เธอหลบหน้าฉันทำไม ก่อนที่จะพานางเอกไปที่หนึ่ง แล้วพวกเขาก็นั่งรถบัส นางเอกเลยคิดถึงตอนที่นั่งรถกับเขา พระเอกพาให้นั่งแล้วฟังเพลงด้วยกันเหมือนกับสมัยก่อน จากนั้นเขาก็พาเธอไปที่โรงเรียนเก่าเดินสำรวจรอบๆโรงเรียน แล้วพากันนึกถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน พอเดินมาถึงห้องเรียนความทรงจำมันก็ยิ่งเด่นชัด แล้วพระเอกก็ถามว่ายังจำผู้ชายที่แอบมองเธอได้ไหม นางเอกบอกนายเตะลูกบาสของเขาลอยละลิ้ว พระเอกบอกว่าก็ใครใช้ให้เขาคิดหวังในตัวเธอล่ะ จากนั้นทั้งสองก็มาดูวิวกลางคืนบนดาดฟ้าด้วยกัน นางเอกบอกว่าความจริงแล้วตอนที่จากลากัน ฉันเองก็ยังคิดถึงช่วงเวลาที่เรามาเรียนด้วยกัน ถ้าหากมีเวลาแวะกลับมาสักหน่อยก็ดีเนาะ พระเอกบอกว่าฉันอยากแวะกลับมาพร้อมกับเธอ ก่อนที่จะอธิบายเรื่องสร้อยว่าซ่งหนานเป็นคนขอให้ฉันช่วยซ่อมให้ พี่เขาเอาน้ำมาให้ตามมารยาทแค่นั้นเอง นางเอกแอบดีใจแล้วบอกว่าเรื่องที่ฉันพูดเมื่อตอนเมาฉันจำได้ทั้งหมด พระเอกบอกฉันรู้ นางเอกบอกว่าก่อนที่ฉันจะกลับมาที่นี่ฉันรู้สึกกลัวนิดหน่อย คิดว่าเราที่ไม่ได้เจอกันมาปีกว่า พอเจอกันแล้วก็จะไม่สนิทกัน จะรู้สึกอึดอัดใจหรือเปล่า ฉันไม่ได้ไม่มั่นใจในตัวนายนะ แต่ฉันไม่มั่นใจในตัวฉันเอง พระเอกถามว่าฉันน่ากลัวมากขนาดนั้นเลยหรือไง ก่อนหน้านี้เธอถามฉันเรื่องนึงฉันยังไม่ได้ตอบ เธอถามว่าฉันมีคนในอุดมคติไหม ฉันมีนะ แล้วพลุก็ถูกจุดขึ้น นางเอกก็เลยถามว่านายต้องการแฟนสักคนไหม เธอเขินจนอยากจะบอกรัก แต่พระเอกจับมือไว้ แล้วบอกว่าเรื่องสารภาพรักน่ะ ควรที่จะให้ฉันเป็นคนทำนะ นางเอกก็เลยถามว่างั้นคืนนั้นนายพูดอะไรกับฉันอีกบ้าง พระเอกบอกว่าฉันคิดถึงเธอเหมือนกัน ก่อนที่จะเข้าไปจูบนางเอก พอลงมาแล้วพระเอกก็แซวว่าหูของเธอน่ะมันแดงแล้ว เธอแกล้งบอกว่าลมมันแรงตั้งหากล่ะ แต่นางเอกก็ได้รู้ว่าตอนนี้ลุงใหญ่นั้นไปอยู่ที่บ้านเกิดแล้ว พระเอกบอกว่าร้านเครื่องประดับเงินนั้นก็ปิดไปแล้ว ฉันพักอยู่ที่บ้าน พอเธอไปได้ไม่นานน้าก็จากไป ฉันหยุดเรียนไป2 เดือน เพื่อปิดร้านหันมาตั้งใจเรียน ตามเนื้อหาที่พลาดไปทัน นางเอกก็รีบขอโทษ แต่ในอนาคตฉันจะอยู่กับนายแน่นอน ชดเชยช่วงเวลาที่เราทำหายไป พระเอกจะอัดเสียงเก็บไว้ ต่อไปถ้าหากว่าพวกเราทะเลาะกัน ฉันจะเปิดมันให้เธอฟัง นางเอกแย้งว่าถ้าไม่ทำให้ฉันโมโห ฉันจะทะเลาะกับนายได้ยังไง พระเอกก็หยอกเล่น ฉันไม่เปิดโอกาสให้เราทะเลาะกันหรอก ก่อนหน้านี้เธอถามฉันเรื่องคะแนนไม่ใช่หรอ เรื่องคะแนนฉันถอยให้ไม่ได้ แต่ต่อไปทุกเรื่องในอนาคต ฉันยอมให้เธอหมดเลย แล้วจูงนางเอกไปส่ง นางเอกก็แปลกใจที่เพื่อนนั้นถูกแฟนทิ้งไปคบกับรุ่นพี่ เหตุจิ๋วให้นางเอกช่วยหน่อย พวกเธอสูตรเดียวกันเลย เพื่อนนั่งโต๊ะข้างกันมาตั้งแต่มัธยม อย่างนี้ต้องหนีผู้ชายเร็วๆไปให้ไกลๆ นางเอกก็เลยไม่กล้าบอกว่าตอนนี้คบกับพระเอกแล้ว ก่อนที่จะโทรไปหาพระเอก พระเอกถามว่าเธอเรียกว่าอะไรนะ นางเอกต้องเรียกใหม่ว่าคุณแฟน เรื่องที่เราสองคนคบกันอย่าเพิ่งเปิดตัวได้ไหม พอดีรูมเมทของฉันเพิ่งอกหัก ฉันกลัวว่ามันจะไปกระทบจิตใจเขาน่ะ ถ้าอยู่มหาลัยเปิดเผยมากไม่ได้ แต่ถ้าอยู่กันสองคนก็ไม่เป็นไร พระเอกบอกยังไงก็ต้องมีกำหนดนะ นางเอกปลอบใจว่ายังไงฉันก็ไม่ให้นายรอนานหรอก